การทดสอบปฏิกิริยาของไอออนตรีไอออนและไอออนทูไอออน จุดประสงค์ของกิจกรรม 1. ทดสอบปฏิกิริยาระหว่างไอออนตรีไอออนกับไอโอไดด์ไอออน พร้อมทั้งเขียนสมการเคมี 2. ทดสอบปฏิกิริยาระหว่างไอออนทูไอออนกับไอโอดีนพร้อมทั้งเขียนสมการเคมี 3. บอกความสัมพันธ์ของปฏิกิริยาระหว่างไอออนตรีไอออนกับไอโอไดด์ไอออนกับปฏิกิริยาระหว่างไอออนทูไอออนกับไอโอดีน วัสดุอุปกรณ์สารเคมี 1. สารละลายไอออนตรีไนเตรต 0.05 โมล 2. สารละลายแอมโมเนียมไอออนทูซัลเฟต 0.05 โมล 3. สารละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์ 0.05 โมล 4. สารละลายไอโอดีนในเอทานอล 1% 5. สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ 6. สารละลายโพแทสเซียมเฮกตะไซยาไนด์เฟอร์เฟต 7. สารละลายซิลเวอร์ไนเตรต 8. น้ำแป้งปรุงสุก นำโซเดียมไฮดรอกไซด์ 0.1 โมล หยดลงในแถว A จำนวน 3 หลุม นำสารละลายโพแทสเซียมเฮกซะไซยาโนฟอเรต 3 0.1 โมล นำมาใส่ในแถว B นำซิลเวอร์ไนเตรต 0.1 โมล มาใส่แถว C นำน้ำแป้งสุกมาใส่ในแถว D นำไอออนทรีไนเตรตหยดลงในช่อง A จำนวน 1 หยด นำแอมโมเนียมไอออนทูซัลเฟตหยดลงในช่อง B จำนวน 1 หยด นำโพแทสเซียมไอโอไดด์หยดลงในช่อง C จำนวน 1 หยด นำไอโอดีนหยดลงในช่อง B จำนวน 1 หยด จากนั้นนำไม้มาคนให้เข้ากันในแต่ละช่อง ใส่สารละลายไอออนตรีไนเตรตลงในหลอดหยดจำนวน 10 หยด จากนั้นใส่สารละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์ลงในหลอดหยดทดลอง 10 หยด และเขย่าให้เข้ากัน นำสารที่ได้จากขั้นตอนที่ 3 มาหยดในแถวที่ 2 ของช่อง A B C และ D จำนวน 2 หยด จากนั้นคนให้เข้ากันและสังเกตการเปลี่ยนแปลง ใส่สารละลายแอมโมเนียมไอออนทูซัลเฟตลงในหลอดทดลอง 10 หยด จากนั้นใส่ไอโอดีนลงในหลอดทดลอง 10 หยด เขย่าให้เข้ากัน จากนั้นสังเกตการเปลี่ยนแปลง นำสารที่ได้จากขั้นตอนที่ 4 มาหยดลงในแถวที่ 3 ของช่อง A B C และ D จากนั้นสังเกตการเปลี่ยนแปลง จากการทดลองจะได้ผลการทดลองดังตารางต่อไปนี้ สรุปผลการทดลอง ไอออนตรีไอออนทำปฏิกิริยากับไอโอไดด์ไอออน ได้ผลิตภัณฑ์เป็นไอออนตรูไอออนและไอโอดีน ส่วนไอออนตรูไอออนกับไอโอดีนทำปฏิกิริยาได้ไอออนตรีไอออนและไอโอไดด์ไอออน แสดงว่าปฏิกิริยาทั้งสองมีความสัมพันธ์กัน โดยทั้งสารตั้งต้นของปฏิกิริยาหนึ่งจะเป็นผลิตภัณฑ์ของอีกปฏิกิริยาหนึ่ง ดังนั้นปฏิกิริยาดังกล่าวน่าจะมีสมดุลเกิดขึ้น